สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นซึ้งน้ำใจคนไทยส่งข้าวช่วยผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวสึนามิ กลายเป็นกระแสไวรัลไปทั่วประเทศญี่ปุ่นทุกสำนักข่าวนำเสนอข่าว ประเทศไทยบริจาคข้าวช่วยผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด เจ็ดจุดหก ริกเตอร์ และมีคลื่นสึนามิสูงถึง หก เมตรในจังหวัดอิชิกาวะ อย่างที่รู้กันว่าประเทศญี่ปุ่นประสบภัยพิบัติธรรมชาติบ่อยและรุนแรงมาก ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวสึนามิพายุน้ำท่วมและหิมะถล่ม ญี่ปุ่นเป็นประเทศมหาอำนาจเศรษฐกิจของโลก เรื่องขอรับความช่วยเหลือจากต่างประเทศจึงไม่ใช่สิ่งจำเป็นสำหรับญี่ปุ่น หรือแม้กระทั่งบางครั้งก็ปฏิเสธประเทศที่จะเข้ามาช่วยเหลือ แต่ในทางกลับกันญี่ปุ่นคือประเทศที่ให้ความช่วยเหลือประเทศต่างๆติดอันดับต้นๆของโลก และมีไม่กี่ประเทศที่ญี่ปุ่นยอมรับการช่วยเหลือ หนึ่งในนั้นคือประเทศไทยที่มีความสัมพันธ์ระหว่างกันมาอย่างยาวนาน จากข่าวนี้ก็มีชาวญี่ปุ่นจำนวนมากได้แสดงทัศนคติความคิดเห็น ซึ่งส่วนมากจะขอบคุณและมองว่าประเทศไทยคือมิตรแท้ของญี่ปุ่น คนไทยและคนญี่ปุ่นมีน้ำใจให้กันและกันเสมอ จากสำนักข่าวญี่ปุ่นก็มีชาวญี่ปุ่นได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวญี่ปุ่นท่านแรกครับ นอกจากไต้หวันแล้วก็มีไทยแลนด์นี่แหละที่เป็นประเทศมิตรแท้มีน้ำใจและสนับสนุนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเมื่อครั้งเกิดแผ่นดินไหวและคลื่นสึนามิที่จังหวัดโทโฮกุปี สองพันสิบเอ็ด คนไทยก็ร่วมกันส่งเงินมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ ท่านต่อไปครับ ตอบไม่ได้ว่าข้าวไทยอร่อยมากแค่ไหนเพราะรสสัมผัสและความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่คนญี่ปุ่นเข้าใจตรงกันคือน้ำใจของคนไทย ซึ่งมันมีค่ามากกว่าข้าวที่ได้มาเสียอีก ขอบคุณมาก ท่านต่อไปครับ ข้าวไทยตอนหุงต้องใช้น้ำมากกว่าข้าวญี่ปุ่น มีกลิ่นหอมรสชาติเฉพาะตัวและต้องกินกับอาหารญี่ปุ่นประเภทแกงถึงจะอร่อย ขอบคุณน้ำใจคนไทยที่มีให้กับคนญี่ปุ่นเสมอ ขอบคุณจริงๆ ท่านต่อไปครับ เมื่อหลายสิบปีตอนฉันยังเด็กข้าวในประเทศญี่ปุ่นขาดแคลนก็กินแต่ข้าวไทยนี่แหละ ถึงแม้รสสัมผัสมันจะแตกต่างกับข้าวญี่ปุ่นแต่มันก็อร่อยนะ ขอบคุณคนไทยที่มีน้ำใจให้กับคนญี่ปุ่นเสมอมา จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า จำได้ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ประเทศญี่ปุ่นเกิดภาวะอากาศแปรปรวน ฤดูร้อนเป็นช่วงทำนาแต่มีหิมะตกหนักอากาศหนาวเย็นทำให้ข้าวไม่พอบริโภคภายในประเทศ ก็ได้ข้าวไทยนี่แหละที่ช่วยเอาไว้ขอบคุณคนไทย ท่านต่อไปครับ เป็นกังวลที่มีคนญี่ปุ่นบางคนวิจารณ์ว่าข้าวไทยไม่อร่อยซึ่งอาจจะทำให้คนไทยเสียใจ ขอร้องกรุณาอย่าแสดงทัศนคติความคิดเห็นที่ไม่สร้างสรรค์แบบนี้ ญี่ปุ่นกับไทยมีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนานต้องรักษามิตรภาพที่ดีต่อกันเอาไว้ ท่านต่อไปครับ วิธีการหุงข้าวไทยจะแตกต่างกับข้าวญี่ปุ่น แต่ถามว่ากินกับอาหารญี่ปุ่นแล้วอร่อยไหมก็ต้องตอบว่าอร่อยเพราะเคยลองกินมาแล้ว ขอบคุณประเทศไทยที่เป็นมิตรแท้ญี่ปุ่นหวังว่าจะมีโอกาสได้ตอบแทน ท่านต่อไปครับ ข้าวไทยที่ฉันชอบมากที่สุดคือข้าวเหนียวมีรสสัมผัสคล้ายกับข้าวญี่ปุ่น คนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนิยมกินกันมาก ขอบคุณคนไทยที่มีน้ำใจให้กับคนญี่ปุ่น มิตรแท้จะได้เห็นก็ตอนที่มีปัญหานี่แหละ ท่านต่อไปครับ ขอบคุณคนไทยที่มีน้ำใจให้กับคนญี่ปุ่น นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คนไทยแสดงไมตรีจิตกับคนญี่ปุ่น พิมพ์อะไรไม่ได้มากเดี๋ยวน้ำตามันจะไหลก็มีแต่คำว่าขอบคุณและขอบคุณมากๆ หวังว่าจะมีโอกาสได้ตอบแทน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ข้าวขาดแคลนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม แผ่นดินไหวสึนามิปี สองพันสิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสี่ และอีกหลายครั้งที่คนไทยแสดงความเป็นมิตรแท้กับคนญี่ปุ่นขอบคุณมาก ข้าวไทยอาหารไทยก็ได้รับความนิยมจากคนญี่ปุ่น ฉันก็เป็นหนึ่งในนั้น ท่านต่อไปครับ ข้าวไทยกับไข่ไก่อาจิฮะจะเข้ากันได้ดีเมื่อเอาทั้งสองอย่างนี้มาผัดรวมกัน เพราะมันจะกลายเป็นข้าวผัดไข่ที่แสนอร่อยที่สุดในโลก แนะนำผู้ประสบภัยลองทำกินดูรับรองอร่อยแน่นอน ขอบคุณน้ำใจคนไทย ท่านต่อไปครับ ขอบคุณคนไทยสำหรับน้ำใจและบุญคุณครั้งนี้จะไม่มีวันลืม เห็นข้าวไทยก็นึกถึงข้าวมันไก่ข้าวหอมไก่นุ่มน้ำจิ้มรสเด็ดน้ำซุปกลมกล่อม เอาไว้ทุกอย่างคลี่คลายแล้วจะกลับไปเยือนประเทศไทยอีกครั้ง ท่านต่อไปครับ อาหารไทยประเภทแกงก็เหมาะกับผู้ประสบภัยในตอนนี้เหมือนกัน เพราะอากาศที่หนาวเย็นได้กินแกงไทยรสชาติเผ็ดร้อนคงจะทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้น ขอบคุณประเทศไทยมิตรแท้ญี่ปุ่น ท่านต่อไปครับ ข้าวคืออาหารหลักของคนเอเชียดังนั้นทุกชาติจะทำอาหารให้เข้ากับข้าวสายพันธุ์ของตัวเอง ข้าวไทยเหมาะกับอาหารไทยส่วนข้าวญี่ปุ่นก็เหมาะกับอาหารญี่ปุ่น แต่ถามว่าข้าวไทยกินกับอาหารญี่ปุ่นได้ไหมตอบว่าได้อร่อยด้วย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ข้าวไทยกินกับแกงกะหรี่ญี่ปุ่นก็อร่อยได้รสชาติไปอีกแบบ หรือจะเอาไปทำข้าวผัดสไตล์ญี่ปุ่นก็อร่อยเช่นกัน ขอบคุณคนไทยที่มีน้ำใจให้กับคนญี่ปุ่นถึงแม้จะต่างภาษาอยู่ไกลกันแต่ใจเราใกล้กัน ท่านต่อไปครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีขอบคุณมากๆรู้สึกถึงความอบอุ่นของหัวใจคนไทย ฉันชอบกินอาหารไทยอยู่แล้วถ้าได้ข้าวสวยไทยร้อนๆต้มยำกุ้งและแกงเขียวหวานก็คงดี มีแต่คำว่าขอบคุณเต็มไปหมดคนไทยได้ใจคนญี่ปุ่นแล้ว ท่านต่อไปครับ แม้ว่าอิชิกาวะจะอยู่ในภูมิภาคพื้นที่ปลูกข้าวของญี่ปุ่นที่ดีที่สุด แต่ชาวเมืองอิชิกาวะผู้ประสบภัยก็ต้องขอขอบคุณคนไทยที่มีน้ำใจส่งข้าวมาช่วยเหลือ มาเถอะพวกเราชาวเมืองอิชิกาวะมาหุงข้าวไทยกินกันให้อร่อย ท่านต่อไปครับ ไม่ว่าข้าวไทยจะถูกปากหรือไม่ก็ต้องยอมรับความมีน้ำใจของคนไทย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คนไทยแสดงความมีน้ำใจกับคนญี่ปุ่น ประเทศไทยมีความสัมพันธ์ฉันมิตรกับญี่ปุ่นมาอย่างยาวนานและจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป ท่านต่อไปครับ ข้าวไทยกินกับอาหารญี่ปุ่นประเภทแกงก็อร่อย ขอบคุณคนไทยสำหรับน้ำใจในครั้งนี้และหลายๆครั้งที่ผ่านมา หวังว่าความสัมพันธ์ที่ดีนี้พวกเราทั้งสองประเทศจะส่งต่อไปให้ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานสืบต่อไปนะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับไทยมีมาอย่างยาวนาน ทุกครั้งที่ฉันไปประเทศไทยคนไทยต้อนรับดูแลเป็นกันเองเหมือนไปอยู่บ้านหลังที่สอง ไม่แปลกใจที่ประเทศไทยมักจะถามเสมอถ้าญี่ปุ่นประสบปัญหา ท่านต่อไปครับ ทุกประเทศย่อมมีทั้งคนดีและไม่ดีต้องขอโทษคนไทยแทนคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ ที่มีคนญี่ปุ่นไม่กี่คนที่ไม่ชอบกินข้าวไทยแสดงทัศนคติความคิดเห็นที่ไม่สร้างสรรค์ ขอโทษและขอบคุณคนไทยทุกคน ท่านต่อไปครับ จะบอกว่าถ้าใช้ข้าวไทยทำข้าวผัดจะเป็นข้าวผัดที่อร่อยที่สุดในโลกก็คงไม่เกินจริง หรือจะเป็นข้าวสวยกินกับแกงญี่ปุ่นอะไรก็ได้ก็อร่อยเข้ากันดี ขอบคุณคนไทยที่มีน้ำใจไมตรีให้กับคนญี่ปุ่น ท่านต่อไปครับ หวังว่ารัฐบาลและประชาชนทั้งสองประเทศ จะรักษาความสัมพันธ์และมิตรภาพที่ดีต่อกันอย่างนี้ตราบนานเท่านาน ขอบคุณประเทศไทยที่มีน้ำใจให้กับญี่ปุ่นเสมอมาหวังว่าจะมีโอกาสได้ตอบแทน ท่านต่อไปครับ ไม่มีอะไรจะพิมพ์ที่มันสำคัญมากกว่าคำว่าขอบคุณคนไทย ข้าวไทยอาจจะมีมูลค่าไม่มากแต่น้ำใจคนไทยที่ให้กับคนญี่ปุ่นมันประเมินค่าไม่ได้ อดีตปัจจุบันและอนาคตความสัมพันธ์ฉันมิตรญี่ปุ่นไทยขอให้สืบต่อไป ทัศนคติของชาวญี่ปุ่นท่านสุดท้ายครับ มีไม่กี่ประเทศที่แสดงความมีน้ำใจกับญี่ปุ่นที่ไม่หวังผลทางธุรกิจ หนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทย เพราะญี่ปุ่นกับไทยมีความสัมพันธ์กันมาตั้งแต่ญี่ปุ่นยังไม่ได้เป็นประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำ นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวญี่ปุ่น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ